สวัสดีครับมื้อนี้ Esan Madame Tik พาเข้าป่าโคกอีกนะครับ ป่าหัวไร่ปลายนาครับมื้อนี้พามารู้จัก สมุนไพร ยาโดบครับพี่น้องครับยาชูกำลังบำรุงกำลังครับมื้อนี้พามารู้จัก สมุนไพรโดบรุลมครับพี่น้องครับเต็มพื้นเลยครับ นี่ครับโดบรุลมครับ แม่นเบิดเลยครับ นี่ครับ เป็นสมุนไพร บำรุงกำลังสู้กำลังครับ ขุด โดบรุลมครับ เขาจะมี ต้นติดดินนะครับโดบรุลมครับ โดไม่รู้ลมครับเป็นพืชล้มลุกอายุหลายปีครับ ฤดูแล้งเขาทิ้งต้นครับแต่ฤดูฝนเขาก็เกิดจากหัวเหงาขึ้นมาได้ครับ และเขาขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับ พบตามป่าโปร่งป่าละเมาะหัวไร่ปลายนาครับ ลักษณะลำต้นของเขาครับติดดินครับ มีใบ สากทั้ง ข้างบนและข้างล่างครับใบหยาบสากครับแข็งแรงครับใบแข็งแรงครับ โดบรุลมครับ โดบรุลมครับ ในภาษาอีสานก็เรียก ในภาษาไทยในภาษาอีสานครับเรียกคิงไฟนกขุมครับ เขามีใบ หยาบข้างบนและข้างล่างนะครับเป็นไม้ติดดินครับ มีใบเลี้ยงสลับครับ เป็นพืชนะครับเขาจะออกยอดออกซ่อดอกตามซ่อยอดของเขานะครับ โดไม่รู้ลมครับเป็นสมุนไพรบำรุงกำลังสู้กำลังครับ ไส้ตากแห้งและกระดองเหล่าครับ หรือว่าต้มน้ำดื่มนะครับหรือว่าเข่ากับยาสมุนไพรตัวอื่นครับ เป็นสมุนไพรสู้กำลังบำรุงกำลังครับ โดบรุลมครับใส่เดียวหรือว่าใส่กับตัวนี้ก็ได้ครับพญาหลังหอมครับเป็นสมุนไพรบำรุงกำลังสู้กำลังเส้นเดียวกันครับสุดยอดเลยครับตัวนี้ครับ พญาหลังหอมครับ หรือว่าจะใส่ตัวเดียวกันก็ได้ครับ ใส่แต่เขาก็ได้ครับ ทำความสะอาดครับ อันนี้คือเขาขุดมาแล้วครับ ใส่แป้งซักผ้านะครับทำความสะอาดครับล้าง2-3น้ำครับล้างทั้งรากทั้งใบครับ ใส่ได้ทั้งรากทั้งใบ ทั้งต้นของเขานะครับ เป็นยาครับ โดบลูลมครับ หรือว่าขี้ไฟนกคุ่มในภาษาอีสานครับ เขามีสรรพคุณ ช่วยเพิ่มกำหนัดครับ ใส่ต้มน้ำดื่มหรือว่าดองเหล้าก็ได้ครับ เป็นสมุนไพรช่วยคลายกล้ามเนื้อ แก้อาการปวดเส้นเอ็น แก้อาการอักเสบ แผลในร่างกายครับ ช่วยยับยั้งแบคทีเรีย ช่วยขับของเสียในร่างกายครับ ช่วยแก้อาการไอนะครับ ช่วยแก้อาการไอครับ สรรพคุณของเขาครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มเสริมสมรรถภาพทางเพศชายครับ โดบลูลมครับ ชนิดใบหยาบใบ สากนะครับเด้อชนิดนี้ครับ ที่เป็นใบเรียบใบมั่นนะครับ คือโดบลูลมตัวเมียครับ นี่คือตัวผู้นะครับ โดบลูลมตัวผู้ครับ ชนิดใบหยาบนี่ครับ ขึ้นอยู่ใกล้กันเลยครับพญาหลักหอมครับกับโดบลูลมครับ เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังสู้กำลัง กระตุ้นกำหนัดครับ ครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับ มื้อนี้สวัสดีครับ